ป๊าดพี่น้อง
โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้
โอ
ย้
ย
คักแฮงจ้ะ
คันดอกใหญ่นี่คือสิเป็น เป็นเงาเป็นจุ่มเลยเนาะสกอย
จ้ะ นี่ก็บักงามนึงจ้ะพี่น้อง เป็นบ่าวนัด
พี่ครับ แดดส่องแน่ครับพี่น้อง
พุ่นเนาะแม่นเบิดจ้ะเป็นแดงๆอยู่
เป็นแดงๆเลยครับป๊าดพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยจ้ะ
อุ้ยคือจังดอกใหญ่อยู่เนาะสกอยอยู่นี่
จ้ะ ดูนี่ดอกพอดีเก็บอยู่จ้ะ
ดอกรุ่นนี้กำลังงามครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดละจ้ะมาลุ้นมาชมกันจ้าว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพุธวันที่แปด พฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลดินคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ หลังจากบ่ได้เข้าป่าสองมื้อครับพี่น้อง มื้อนี้มารอเบิ่งครับ สิได้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ไปครับ
เอาพี่น้อง
เอาข้างทางเลยครับพี่น้องบัดนี้
มาเบิ่งข้างทางเลยจ้ะ
แถวตลาดเฮ็ดนี่เนาะสาวกอย
จ้ะ
ขับรถมา มาเห็นพอดีครับ
ผึ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดผึ้งแดงนกยูงครับ มีแต่ดอกงามๆครับ
พุ่นเนาะ
ห้าหกดอกอยู่เนาะสาวกอย
จ้ะ
พุ่นครับเป็นแต่แดงๆ บ่ได้มาสองมื้อครับบ่ได้เข้าป่า
อืม ดอกนี้บ่าวนัด สมบูรณ์แฮง พุ่นจ้ะ
เมื่อวานว่าสิมาก็สวยเนาะ
โอ้
ดอกงามอยู่ตัวเนาะสาวกอย
จ้ะ
แต่ว่าก็มีมดมีแมงมา กินไปนำแหน่ครับ
เอาพี่น้อง
กำลังมาพ้อเห็ดผึ้งแดงครามครับ
มาพ้อแล้วจ้าผึ้งแดงครามจ้ะ
ดอกยังน้อยอยู่ก็มีเนาะ
จ้ะ กำลังออกเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่า จะเกิดหลายเกิดน้อยเนาะ กอแดงจ้ะ
เห็ดกอแดงครับ กอแดงนี่ก็ออกอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆเนาะสาวก้อย
จ้ะ หนึ่งจ้ะ ทันดีเนาะ
ดอกใดน้อยแห้งก็สิจงไว้เนาะสาวก้อย
จ้ะ ขาตันดีป่ะนะ
ขาตันดีอยู่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
ผึ้งแดงอีกบ่สาวก้อย
จ้ะ กำลังเกิดพี่น้อง กำลังออกเลยเนาะ
มีแต่ดอกน้อยๆอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ไปเถอะขาตันแล้ว
แต่ว่าขาบ่เน่าบ่โกนครับ ขาตันดีเนาะ
จ้ะ ดอกรุ่นนี้เนาะ
กำลังงามครับ อู้ยดอกน้อยเพิ่นสาวก้อย ก็สิบ่ใหญ่มันสิใหญ่อยู่บ่
เกิดจังได๋น่ะเนี่ย พี่น้อง
ดอกใหญ่รุ่นนี้ก็กำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ
ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
สองจูมครับทีนี้
แต่ขาตันๆจ้ะ ขาใหญ่ให้จ้ะ
ขาเพิ่นอ้วนๆเนาะ
จ้ะ เบิ่งนะพี่น้อง นี่แต่ดอกขาตันๆ งามแฮงจ้ะ อันซ้อนแฮงจ้ะพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็บ่ทันออกคักอยู่เนาะ ดอกงามๆจ้ะ
อยู่นี่คือจั่งดอกใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ งามแฮงจ้ะ
พี่น้องบัดนี้มาพอ เป็นหมู่อยู่เนาะสกอย
จ้ะ
เป็นแดงๆเลยครับ
พี่จ้ะ ลายเติบเนาะ
ขันดอกเพิ่นใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ งามนะ อืม
เปื่อยบ่
จ้ะ เอาดอกใหญ่ส่ำหนึ่งเนาะ
มันเก็บได้เบิดเนาะสกอย
จ้ะ อืม
แดงแดงอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
ยังน้อยอยู่ครับ หาเลือกเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ นี่สกอย
อืมคันเพิ่นใหญ่เบิดนี่เนาะ เต็มตาพี่น้อง
หมู่นี่ก็ใหญ่เติบอยู่ได้อเนาะสกอย
จ้ะ แต่ดอกน้อยๆเนาะ ให้เก็บ
คือจังออกเบิดทุกหม่องอยู่เนาะสกอยรอบนี้
จ้ะ
ไปเบิ่งทางใดก็ยังเห็นอยู่ครับครับ ดอกยังน้อยครับ หาเก็บเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นครับ สกอยดอกหนึ่งคือจังใหญ่อยู่ โอ้ยพี่น้องเป็นจุ่มเลยครับ
ดอกใหญ่จังสิก็ยังไข่เนาะ
ดอกรุ่นนี้ก็ยังไข่อยู่นะสกอย
จ้ะ
หน่อยแห้งเก็บไปก็ล้างยากเฮ็ดยากครับ
แต่ว่าเอาไว้ก็บ่ย่างจ้ะพี่น้อง
ไว้ก็บ่ยั่งครับ
เพราะว่าก็เคยจงไว้อยู่เนาะ
รอบนั้นเคย ปกไว้เนาะสกอย มาอีกเทื่อเหลือแต่ห้อยครับ แต่ว่ามีแต่ขาตันๆเนาะสกอย
จ้ะ เกิดได้เติบเนาะเห็ดหลอด หมู่ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง
อุ้ยคันเพิ่นดอกใหญ่เนาะสกอย
เป็นแดงๆอยู่เนาะ
แหนมไปคือสิเป็นแดงๆครับ
อืมรุ่นนี้เด้เนาะ
สองจูมครับ
อุ้ยพี่น้อง อันใหญ่เบิดนี่เด้เนาะคือสิคักจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
เป็นจุ่มเลยจ้ะ
อุ้ยคือจังดอกใหญ่อยู่เนาะสกอยอยู่นี้
จ้ะ ดูนี่ดอกพอดีเก็บอยู่จ้ะ
ดอกรุ่นนี้กำลังงามครับ จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
อืมถ้ารุ่นนี้เบิดก็ คือสิเอาได้หลายอยู่เนาะ
คันรุ่นนี้เบิดก็ยังสิเหลือตาอยู่นะเนาะสาวก้อย
จ้ะ ดอกเอาบ่ได้ก็หลายจ้ะ หลายแต่ดอกน้อยพุ่นเนาะ
หลายแต่ดอกน้อยเอาบ่ได้ครับ คันเอาได้เบิดสองตา เที่ยวมานี่บ่พอใส่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
ออกหมู่ใหญ่อยู่ครับ แต่ก็ออกเบิดทุกหม่องครับ คือจั่งบ่าวนัดไปเบิ่งสามสี่หม้องก็เห็นเบิดทุกหม่องครับ
กำลังงามเนาะ ดอกกลมกูดูอยู่จ้ะ ผึ้งนกยูงจ้ะ
เห็ดผึ้งนกยูงครับ
โอ้ยดอกเห็ดตุปุพี่น้อง
แต่เป็นสีออก เหลืองๆเนาะสาวก้อย
จ้ะ โหมนี่ค่ะอยากหนาวเนาะ เป็นน้ำหอมคือกันจ้ะ
คันดอกใหญ่เบิดเนาะสาวก้อย
จ้ะ
คือสิเต็มตาครับ มีแต่ดอกรุ่นนี้ครับพี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่ครับ
นี่ดอกเนาะ
แล้วก็ ดอกนั้นเป็นยังน้อยอยู่บ่
ยังน้อยอยู่ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกใหญ่ๆเนาะ
อยู่นี่คือจังดอกใหญ่เนาะ
จ้ะมันออกก่อนเนาะ เป็นจุ่มจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ดอกรุ่นนี้ก็ยังไข่เนาะสกอย
ดอกรุ่นนี้ยังว่าสิเอาได้เบิดอยู่เนาะ วันเสาร์นี่โอ้ยมีแต่น้อยๆจนได้เหลือเก็บเอาจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง โอ้
โอ้ย
ย คักแฮงจ้ะ
คันดอกใหญ่นี่คือสิเป็น เป็นเงาเป็นจุ่มเลยเนาะสกอย
จ้ะ นี่ก็บักงามนึงจ้ะพี่น้อง เป็นบ่าวนัด
พี่ครับ แดดส่องแน่ครับพี่น้อง
พุ่นเนาะแม่นเบิดจ้ะเป็นแดงๆอยู่
เป็นแดงๆเลยครับ เก็บกันเลยครับมัน
อืม
โอ้ย ดอกบักงามนะสกอย
จ้ะ
โอ้ยขันใหญ่บ่พี่น้องเต็มมือครับ เป็นเงาเลย ดอกน้อยก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้ะดอกน้อยก็จงไว้ก่อนเนาะ เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อนจ้ะ
หาเก็บเอาดอกใหญ่ๆพุ่นครับ
อืมขาตันเนี่ย
ดอกใหญ่ๆครับ
อืม อยากให้รุ่นนี้เบิดเด้พี่น้องเลย
อุ้ยเนาะสกอย
จ้ะ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ หมู่เดียวกันครับอยู่นี้
หมู่ใหญ่เนาะ
เฮ็ดรอบนี้ก็ออกหมู่ใหญ่อยู่เนาะสกอย
จ้ะ
เฮ็ดปลายปีครับ
เป็นแดงๆเลยจ้ะพุ่นนะ
แม่นเบิดครับ
แม่นเบิดจ้ะพี่น้องพุ่น
ยาวไปฝุ่นเนาะสกอย
จ้ะ
พูนครับยาวไปทางไหนครับ
อืม นี่เนาะ จงไว้ก่อนเนาะ จุ่มหนึ่ง อืม งามเลยจ้ะ พุ่นเนาะ
ทางหน้าครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่จ้ะ เก็บเป็นเก็บจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พี่บ่าวนัดเอาทางพี่ก่อนก็ได้
อืมแล้วก็ ดอกนี้
พี่เด้ เกิดจั่งใดล่ะนี่ งามไหมเนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าอลังการสุดๆจ้ะ หลายเติบจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งแดงครามเนาะกำลังออกใหม่เลยจ้ะ มีแต่หมู่ใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง หมู่สุดท้ายนี่ก็ดอกใหญ่ดอกงามอยู่เนาะนอกนั้นดอกเพิ่นยังน้อยอยู่จ้ะ คันแม่นเก็บได้เบิดนี่จ้ะพี่น้องล้นกระตาเลยจ้ะ เห็ดกระดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะก็หลายดอกจ้ะพี่น้อง น่าอึ้งตึงเลยจ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าสุดยอดที่น้องสาวก้อย
จ้า
เห็ดผึ้งแดงครามออกใหม่ครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับ หลายแต่ดอกน้อยเพิ่นน้องสาวก้อยดอกเก็บบ่ได้ก็หลายครับพี่น้อง
จ้า
ยักสองสามมื้อเนาะสาวก้อย คันจงไว้ได้ครับ คือสิพอดีงามครับ ออกก็ออกหลายเติบพี่น้องสาวก้อยหมู่ใหญ่ครับออกเกือบเบิดทุกหม่องครับพี่น้อง ลางหม่องก็บ่ออกเนาะ ส่วนน้อยอยู่ครับหม่องที่บ่ออกส่วนหลายสิออกออกเกือบเบิดครับ ก็มีแต่หมู่ใหญ่ๆอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่แปดพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ